ฤทธิ์เพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเห็นจนตกใจโอ้ยนะครับ <laughs> เพิ่นอย่างนี้ เพิ่นใส่ยาคือเพิ่นซื้อว่าจอยเป็นหลักนะครับแล้วก็มาเฮ็ดให้มันอ้วนเพิ่นว่ากำไรดีคักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ จากกำไรบางตัวนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงนะครับหลักหมื่นก็มีนะครับ เพราะว่าเมื่ออ้วนแล้วเป็นราคาใหม่เพิ่นว่าจังซี่นะครับเอาฟังนี่เป็นจังไดก่อน
ก็ฟังนี่ก็
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมกลับมาหาหอยฤทธิ์นะครับหอยฤทธิ์ ซึ่งเพิ่นก็ได้โทรบอกนะครับ ว่าให้มา เอากบเอาปลาไปปนนะครับเพิ่นเลี้ยงปลาในนาเขาแล้วเพิ่นตัดกกเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นก็ว่าพ่อได้ปนกันอยู่นะครับ ก็เลยได้แวะมาเบิ่งมาเล่นน้ำเพิ่นนะครับแต่ว่ามาเห็นนี่คือ ยาครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยาหลายหลายนะครับเดี๋ยวผมสิถามเพิ่นว่าเอาไว้เฮ็ดหยังแหน่คือมาหลายแห้งแท้นะครับ สวัสดีครับเสียครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้คืออยู่ข้างหน้ายายังเจ้าคือหลายแท้ครับนี่
พอดีเพิ่นอยากได้ความรู้เนาะ FC หลายคนเพิ่นก็ทักเข้ามาเรื่อง งัวจ่อยงัว ผสมยาก
ครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เป็นความรู้ข้างคอกครับ
อืม
ให้มีพื้นฐานแล้วก็ พอรู้ๆไว้ครับว่ายาแต่ละตัว
ครับ
ของงัวจอยเนาะครับสำหรับคนที่เลี้ยงงัวต้นน้ำ ก็ฝั่งนี้จะเป็นชุดบำรุงครับ
ฟังนี่ชุดบำรุงเพิ่นนะครับ
ครับ ตัวนี้ชุด
บำรุงของหอยฤทธิ์นี่ มีหยังแหน่ครับนี่บำรุงหอยฤทธิ์ใส่นี่ครับ
ก็จะมีไบโอคาตาลีนครับ
ครับไบโอแคทาลีนครับ
คาโตซาน
ไคโตซานครับ
แล้วก็เป็น AD ครับ
AD3E นะครับ ระบบสืบพันธุ์เนาะ
แล้วก็ไอเวอร์แม็กครับก็จะเลือกเอา จะนอกหรือในก็ได้ครับ
อ๋อไอโบแม็กเอฟ
แต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกัน
ครับ
ไอเวอร์แม็กแล้วก็ตัวนี้ครับขาดไปได้
อืม
ตัวนี้เป็น พยาธิภายในครับ
พยาธิภายในเม็ดใหญ่ๆนี่บ่
แม่นครับตัวนี้
เอาเวลาใส่เขาใส่อย่างไรครับเม็ดมันคือหยัง
ใส่กับกล้วยครับกินกับ
ใส่กับกล้วยกินกับอาหาร
ผสมหัวอาหารก็ได้
อ๋อ
1 เม็ดต่อน้ำหนัก 120 กิโลประมาณเอาครับงัวเฮาจะกิโล
อ๋อ
ประมาณเอาครับ
ประมาณเอานะครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นลาดหลังครับ
อ๋ออันนี้แบบลาดหลังเนาะแบบยศหลังนะครับเดี๋ยว แต่ละตัวนี่เพิ่นใส่จังไดเอายาทายพยาธิยศหลังนี่เหมาะกับยาเหมาะกับงัวประเภทใดยศหลัง
ก็เป็นงัวน้อยครับงัวน้อยงัวใหญ่ได้หมดครับเฮ็ดเฮ็ดคู่กันก็ได้ครับตัวนี้
อ๋อ ครับ
ควบคู่กันครับ
อืม ไบโอแคทาลีนนะครับแล้วก็
ครับ
แบบพยาธินี่ ภายนอกภายในแล้วก็ยศหลัง
ครับ
นะครับห้อย
ตัวนี้เป็นชุดแรก
อืม
ชุดแรกแล้วก็อีกจักอาทิตย์หนึงเขาก็ให้ชุดนี้เลยครับ
ครับชุด
ชุดนี้
AD3E บวกไคโตซาน
ซานฉีดคนละฝั่งครับ
ครับผม
ตัวนี้ 5 ถึง 10ตัวนี้ 10 ถึง 20ถ้าเป็นงัวแม่ใหญ่นะครับ
10 ถึง 20โอ้ใส่หนักแค่10
ครับ
ถึง 20นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับเพราะว่ามันจอยครับเพราะว่าเขาต้องเข้าใจอยู่นี่ซื้อแต่งัวจอย
ต้อง อื
จอยถึงจอยมากครับ
ม ครับ
ถ้าเขาสมบูรณ์อยู่แล้วเขาก็ให้เพื่อกระตุ้นครับ
ให้บ่หลายปานใด
ครับ
นะครับ
10 10 15ครับเฉพาะตัวนี้นะครับ
10 10 ไคโตซาน
มี2อย่างเนี่ยฉีดได้10 ถึง 20ครับ
10กับตัวนี้ไบโอคาทาลีนนะครับ
ไบโอคาตาลินกับคาโตซานครับ
ไบโอคาทาลีนหลายๆคนมันก็ว่ายาครอบจักรวาลนะครับยาอเนกประสงค์นะครับ
ครับ แต่ ED 3E ก็ใส่ตามเพิ่นระบุก็ได้ครับบ่ซั่นก็10ตัวนี้จะเป็นวิตามินเข้มข้นครับเหนียวตัวนี้เนืด
อัน 10 ซีซี ครับ อืม นี่คือ ที่ใส่อยู่ประจำสำหรับงัวจอย
ใส่ประจำครับสำหรับงัวจอยครับ
สำหรับงัวจอยของหอยฤทธิ์เพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเห็นจนตกใจโอ้นะครับ <laughs> เพิ่นอย่างนี้ เพิ่นใส่ยาคือเพิ่นซื้องัวจอยเป็นหลักนะครับแล้วก็มาเฮ็ดให้มันอ้วนเพิ่นว่ากำไรดีคักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากกำไรบางตัวนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงนะครับหลักหมื่นก็มีนะครับเพราะว่าเมื่ออ้วนแล้วเป็นราคาใหม่เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับเอาฟังนี่เป็นจั่งใดเกาะ
ครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะแนะนำให้ติดคอกไว้ครับ
ครับ
เพราะว่าความเจ็บความเป็นมันอาจจะเร็วหาหมอเพิ่นก็ บางเทื่อเพิ่นก็ยากครับ
อืม
ถ้าเราเลี้ยงงัวเราก็ติดไว้ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นบูตาซิล
บูตาซิลนะครับเป็นพวกลดไข้เนาะ
บูตาซิลใส่ควบคู่กันกับเนี่ยครับ ฟูนิกซินหรือว่า ตัวนี้ก็ได้ครับ แก้ไขครับพวกนี้จะเป็นแก้ไข
อ๋อแก้ไข
ครับตัวนี้จะเป็นแก้อักเสบ
นะครับ ตัวนั้นเป็นแก๊สเสบนะครับ
ครับ ปกติก็จะใส่เป็นไดสเต็ป ตัวนี้มันก็บ่มีก็ใส่ตัวนี้แทนก็ได้ครับ
อ๋อใส่ตัวนี้แทนก็ได้นะครับบ่ได้มาขายยาให้เพิ่นนะครับมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะนะครับอันนี้มาเว้า
ไฮโดรเพน ก็บ่ค่อยถ้าสำหรับมือใหม่ครับที่จะ เอาไว้ฉีดงัวในคอกอันดับแรกต้นๆก็ พยายามล็อกงัวไว้ให้ดีครับ
อืม
ล็อกงัวให้ดีแล้วก็ ตำแหน่งงัวฉีดก็ พยายาม อย่าฉีดมั่วครับ
อืม
ยาก็คือเราจะฉีดให้เป็น มันมีประโยชน์มันอาจมีโทษก็ได้ครับเพราะว่าบางเทื่อมันก็อาจเข้าเส้นเลือดเขาก็ได้
อืม อ๋อ
เราก็ต้องเบิ่งดีๆในจุดนั้นครับ
ครับต้องศึกษาเรียนรู้ก่อน
ศึกษาเรียนรู้ครับ
นะครับต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนตำแหน่งจุดฉีดยาให้ต้องเป๊ะนะครับเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับเพราะว่า
ครับ บาง งัวบางตัวมันก็จะแพ้ยาครับเพราะว่าบางเทื่อเราฉีดเข้าไปถึงเส้นเลือดเขา
อืม
ตัวนี้คือมันว่าจะให้มันได้ผลกับมีผลเสียไหม มันจะได้ผลเสียหลายกว่าผลดี
อ๋อนี่นะครับ
ครับ
คำแนะนำของหอยฤทธิ์เพิ่นก็คือตำแหน่งจุดฉีดยาเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่า อันนี้เพิ่นก็มาแนะนำนะครับ วิธีใส่เพราะว่าฮ้อยฤทธิ์นี่เพิ่นเฮ็ดมาเฮ็ดเกี่ยวกับงัวนี่ฉีดยานี่เริ่มฉีดเองมาโดนหรือยัง
ก็ฉีดเองตั้งแต่หัด เลี้ยงงัวเลยครับประมาณ 2-3 ปีนี่แหละครับ
2-3 ปีเนาะ
3ปี
ก็เริ่มจากการเรียนรู้คือกัน
เรียนรู้ครับ
เรียนรู้คือกัน
ก็เพิ่งเลี้ยงงัวก็3 ปีครับ
3 ปีนะครับก็พร้อมกันกับฉีดยานี่ล่ะ
แม่นครับ
นะครับ
ก็เบิ่งตำแหน่งเบิ่งนี่แหละครับ ศึกษาเอา
ศึกษาเอาหลักๆคือเราศึกษาเอานะครับตำแหน่งนะครับ
ครับ
ต้องแม่นยำเพิ่นว่าเด้อครับเด้อเพราะว่าลางหม่องลางบ่อนมันก็บ่สามารถฉีดได้นะครับ
ครับ ก็ สำหรับที่งัวที่ว่าจ่อยๆครับตัวนี้ครับจะเป็นแม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกนะครับ
เป็นแม่แยกลูกตัวนี้เอามาได้ มื้อที่ 7ครับอาทิตย์หนึ่ง
มื้อ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งครับตัวนี้จ่อยแห้งครับตัวนี้
จอยแห้งครับบัดนี้เฮ็ดจั่งใดแหน่จอยๆเอามาทีแรก
เอามากะ จัดชุดบำรุงเลยครับตัวนี้ ลงชุดใหญ่เลยครับ
ลงชุดใหญ่ชุดใหญ่มีหยังแหน่เอาจับยามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำแหน่
ใหญ่เนาะ
ครับผม ชุดใหญ่ของฮ้อยฤทธิ์เพิ่นใส่
ชุดใหญ่ครับ
ตัวนี้นะครับ
ปกติถ้างัวเฮา
ฉีด ครับ
ถ้ามันสมบูรณ์อยู่แล้วมันก็จะได้ใช้แต่สองอย่างนี่เนาะ มันจะใช้อยู่สองอย่างครับถ้างัวเพิ่นแม่แยกลูกธรรมดา
อ๋อคันเพิ่น ครับผม
ครับแต่ตัวนี้เพิ่นจ่อยจนจะล่มครับ ก็เลยต้องล่มชุดใหญ่เลยตัวนี้ครับ
อืม ครับ
ก็มี 4อย่างครับแล้วก็เป็นยาภายนอกภายในครับ นี่ครับ ลาดหลังกับ
ลาดหลังครับ
แบบกิน
บัดนี้ และ ไก่เพิ่นก็เสียงดีๆนะครับบัดนี้นะครับคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย เพิ่นว่าฉีด Ivermax F แล้วเป็นหยังต้องใส่พยาธิลาดหลังเป็นหยังต้องใส่พยาธิตัวนั้น ครับ
ไอเวอร์แม็กเอฟเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นยา
แม่น
ภายนอก ยาทุกอย่างเพิ่นบ่ได้ครอบคลุมจักรวาลครับยาทุกอย่างเพิ่นก็มี
ครับ
ขีดจำกัดของเพิ่นคือกัน
ครับ
เพื่อเฮาก็ต้องใส่สองตัวนี้เข้าไปซอย
อ๋อนะครับ
ครับ เฮาก็ต้องใส่สองอย่างนี้เข้าไปซอย
เข้าไปซอยอีกเทื่อหนึ่ง
ครับตัวนี้คือภายใน
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นภายนอกคือกัน
ภายนอกนะครับอันนี้ก็คือย้ำเพื่อสิให้ได้ผลมากขึ้นกว่าเก่านะครับ
แม่นครับเพราะว่าเขาจอยแห้ง
เพราะว่าเขาจอยแห้งนะครับ
เขาจอยเขาต้องการแบบด่วน
Ivermax อาจครับ อ่า
<laughs> บ่ซั่นจะล่มครับล่มมันจะยากครับ
ครับเพิ่นก็เลยได้มาใส่ตัวนี้นะครับเอาบัดนี้เป็นหยังจั่งได้มาผูกไว้กับงัวผู้นี่เนาะ
ครับ อ๋อ คือ ตัวนี้เพิ่น บำรุงชุดที่2มื้อนี้
อ๋อ
บำรุงชุดที่2มื้อนี้
ชุดที่สองเขาเฮ็ดหยังบัดนี้ชุดแรก
ชุดที่2ก็จะเป็น AD เป็น AD ฉีดคนละฝั่งกับคาโตซานครับ
อ๋อ AD3E ฉีดคนละฝั่ง
เป็น AD ครับ ตัวนี้บำรุงระบบสืบพันธุ์แล้วก็
ครับ
แล้วก็จะผูกใส่กับงัวผู้ไว้จังซี่
ครับ
เพื่องัวผู้เพิ่นจะกระตุ้นครับ เขาจะกระตุ้นงัวแม่
อยากให้เพิ่นสมจังซี่บ่
อยากให้ผสมไว้ครับ
คือผู้บ่าวกับผู้สาวอยู่ใกล้กันเนี่ยบ่
แม่นครับอยู่นำกันอยู่นำกันอยู่ มื้อนี้บ่มักมื้ออื่นก็ต้องมัก มื้ออื่นบ่มักอาทิตย์หน้าก็ต้องมัก
เออ
มันต้องมีมือมักกัน
เออ มือมากันนะครับดมไปดมมามันต้องมีจักมื้อ
แม่นครับ แม่นครับ บางตัวผู้กระตุ้นตัวแม่ก็ทนแรงเราร่วมบ่ได้คือกันนะครับ
อ๋อ ครับ
เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆครับตัวนี้
เทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ
แต่ว่ามันได้ผลครับก็พ่อแม่พี่น้องก็อยากเอาไปไว้ใช้ก็ได้ครับตัวนี้ได้ผล
อืม
100%
ได้ผล100% เนาะ
ได้ 100%ครับผม
ตัวใดสมอย่างยากสมบ่ติดยากสมอิหยังจั่งซี้
แม่นครับ เวลาขึ้นเขาจะให้งัวถกโคมเลย
อ๋อ
มันจะบ่คืองัวถกแปลกหน้ามาตัวแม่บางตัวนี่หายดื้อ
ครับ
เตะเตะตัวเถิกเตะบาง
อืม
ตัวเถิกบางตัวถ้าถือตัวแม่เตะ3เทื่อจะบ่ไก่
ครับ
เพราะเขาเจ็บ แต่ตัวนี้เนี่ยเขากับลังเสียเขาลักษณะกัน
อืม
แต่ว่ากับบ่เกิน 2 อาทิตย์ครับตัวนี้
คิดว่าเนาะ
ว่าได้ผสม
คิดว่านะครับ
ตามที่เฮ็ดมากับได้ผสม
ผสมตลอด
จะเร็วกว่านั้นพร้อม
ครับ
ครับ อาหารก็เป็น ก็ต้องให้อาหารเพิ่นนำเด้อว่ายานี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าอาหารคนมันก็ต้องมีครับ
ครับ ต้องมีอาหารคนพร้อมนะครับ
นั่นแม่นครับต้องมีอาหารคนนี่ล่ะของ บารุษนี่แหละครับใส่ดีครับตัวนี้
ใส่ดีนะครับมื้อนี้ก็มาส่งเพิ่นนำนะครับ
มื้อนี้ก็เอาอาหารมาส่งครับ
อาหารมาส่งเพิ่นพร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็มาแวะเล่นนะครับหมู่กับเพื่อนกับฝูงนะครับโอ๊ยปลาเพิ่นขอนคักเพิ่นว่านะครับ <laughs> เลยได้มาเห็นอยู่เห็นยาเนี่ยแหละครับแล้วก็เห็นงัวผู้เพิ่นผูกไว้นะครับเพิ่นว่าเป็นเทคนิคที่ดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับเอางัวผู้มา เล้าโลมให้งัวแม่นะครับงัวแม่ก็สิอยากสมนะครับพอสมแล้วนะครับพออยู่นำกันแล้วเพิ่นก็อยากสมนะครับอยากสมแล้วก็ สมติดไว้พร้อมนะครับอันนี้ก็คือเพราะว่าเป็นแบบธรรมชาตินะครับเพิ่นว่านะครับหอยฤทธิ์เพิ่นว่า ครับเสียอาหารข้างคอกเสียเป็นจั่งใดครับซุมื้อนี้
ก็ จะบ่ค่อยได้เบิ่งเพิ่นปานใดครับก็ให้เพิ่นอิงธรรมชาติครับเหลือเราก็ค่อยกิน แต่ส่วนมากกบนี่มันก็จะมีพวก
อืม
นก หากินกลางคืนนะหนูเนี่ย
ครับ
แต่ว่าปลาข่อปลาเข็งปลาดุกก็ยังคือเก่าครับ
ยังพอได้กินอยู่เนาะ
ยังพอได้กินครับ
ยังพอได้กินนะครับอันนี้คือ
ก็ปลาดุกก็เอาขึ้นเฮ็ดกับข้าวขาย
ครับ
ก็เกื้อๆกันไปครับบ่ได้ได้หยังมากมายนะครับแต่มีได้ความสุข
อืม ได้ความสุขเนาะ
ครับ
นะครับปลาเข็งตอนนี้ก็แต่ว่า ล็อกปลาเข็งนี่เราบ่ได้เกี่ยวออกบ่ได้เกี่ยวเข้าออก
บ่ครับบ่ปลาเข็งนี่เขามัน ก็ให้เป็นอาหารปลาเข็งเลย
อืม
พอปลาเข็งนี่เขาจะกระโดดกินเลย
เขาก็กระโดดได้แม่นบ่
โดดครับ
กระโดดเป็นอาหารปลาเข็งไปเลย
จะโดดกิน แม่นครับ
นะครับเพิ่นบ่ได้ เกี่ยวเข้าออกนะครับแต่ว่าปลาข่อนี่เพิ่นก็เกี่ยวเข้าออก
แต่ว่า เพิ่นก็บ่ค่อยกินข้าวเปลือกพวกนี้พวกปลาข่อ
น้ำ อืม
ปลาดุกนี่ก็กินอยู่แต่ปลาดุกมันเหลือน้อยก็เลยเกี่ยวออกครับ
ครับ แต่ว่าน้ำคือมีอยู่น้ำเพิ่นว่าจั่งใดน้อน้ำยังคือยังขังอยู่
ก็ธรรมชาติเองถ้ามันมีปลา มันจะบ่ค่อยซึมครับ
อ๋อ
ปลาเขาจะลอยเขาจะเกลี่ยเหมือนงัวเหมือนควายที่มันเล่นตมครับ
อ๋อ
มันจะเกลี่ยให้น้ำอยู่เองมัน
ครับ ก็
เพราะว่าปลามันหลาย
ก็ยังพอมีน้ำอยู่
ยังพอมีน้ำประมาณเดือนหน้าน่าจะได้เปิดน้ำใส่ครับ
ยังพอมีน้ำอยู่นะครับ เป็นจั่งใดแล้วเรามาเฮ็ดเลี้ยงงัวคู่กับเฮ็ดอาหารกินเองนี่เป็นจั่งใด
มันก็ถือว่าลดรายจ่ายเราได้อยู่ครับลดได้อยู่ครับ
ลดได้อยู่เนาะ
แม่น
นะครับลดได้อยู่นะครับ
เมื่อยๆจากหาหญ้าให้งัวก็พอได้เบิ่งเป็นคลายเครียดไปครับ
คลายเครียด
แม่น
นะครับ เหลือจากกินก็ขาย
เหลือจะกินจั่งขายครับ
นะครับอันนี้คือ อาหารข้างคอกเพิ่นนะครับเพิ่นมีแต่แนวข้างคอกเด้อครับคันว่าเรื่องอยู่ยางัวก็ความรู้ข้างคอกนะครับเสี่ยฤทธิ์เพิ่นว่านะครับมีแต่แนวข้างคอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับเสี่ยงัวหลายๆอยู่นี่ไปไสเบิดครับนี่
อ๋อช่วงนี้มันก็เกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนาะมันก็ไคแหน่สบายแหน่มันก็ได้ไปผูกอยู่แถวทุ่ง ครับ
อืม
มันก็ ออกคอก บ่ยากคือช่วง ข้าวเขียวๆว่างั้นครับ
อืมก็ได้ไปผูกไปล่ามเนาะ
เราก็เลี้ยง ได้ผูกได้ล่าม
ได้ผูกได้ล่ามนะครับได้ย่างคอกก็แห้งกว่าเก่า
คอกก็แห้งมันเป็นงัวต้นน้ำครับเลี้ยงเราก็พยายาม save ๆก็
นะ ครับ ยังหลายคือเก่าบ่
ถ้ารวมสองคอกก็ประมาณ23 24ตัวครับ
ประมาณก็หลายอยู่เนาะ
หลาย
ประมาณ20กว่า
สำหรับทุนน้อยๆคือจั่งผมหัดเลี้ยงใหม่ก็ถือว่าหลายอยู่ครับ
อืมหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ20กว่านี่คือว่า
20 กว่าตัว
เลี้ยงงัวหลายครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าเหลียวเบิ่งพ่อแม่พี่น้องอาจจะ เอะใจว่าเอ๊ะคอกเพิ่นไปงัวไปไสเบิดนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเอาไปผูกเอาไปล่ามก็ ใกล้ๆแถวนี้ล่ะเนาะ
แม่น
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็ถึงเวลาก็สิกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ก็สิค่ำๆนะครับก็ได้คุยกันหลายอย่างครับแลกเปลี่ยนความรู้กันกับเพิ่นนะครับเกี่ยวกับการใส่ยูใส่ยานะครับเกี่ยวกับการตลาดนะครับการ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อหน้านะครับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเล่นกับหอยฤทธิ์เพิ่นใหม่นะครับมื้อนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ